Easy English Lesson 2 ออกเสียงยังไงให้เหมือนฝรั่ง ฟังแล้วไม่กากค่ะ ที่เราออกเสียงไม่เหมือนฝรั่งเนี่ยอย่างแรกคือ อาย เพราะว่ากลัวสำเนียงกากนะคะ เพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ยเราอาจจะรู้ตัวว่าออกสำเนียงไม่ถูกต้องและออกเสียงไม่ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะมาเรียนวิธีออกเสียงให้ถูกต้องแล้วก็จะทำให้มั่นใจมากขึ้นค่ะ ต่อไปเราติดการพูดภาษาอังกฤษแบบยานคางจำได้ไหมตอนอยู่ที่โรงเรียน Good morning teacher เหมือนประมาณว่าผีฝรั่งที่เสียสติเข้าสิง ซึ่งของจริงเนี่ยฝรั่งไม่ได้พูดยานคางอย่างนั้นนะคะ นอกจากในหนังผีเท่านั้น คราวนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการรวบเสียงภาษาอังกฤษแล้วไม่ยานคางแล้วนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเทคนิคการโยนเสียง ฝรั่งจะไม่ออกเสียง how are you ชัดทุกคำ เรามาเริ่มออกเสียงกันเลยนะคะ What is your name ใช่ไหมคะที่เราเคยเรียนกันมาถ้าปกติออกเสียง What is your name ใครกินชื่อของคุณไม่ใช่นะคะ What is your name แต่ถ้าออกสำเนียง accent ให้เหมือนจริงคือ What's your name What's your name ต่อไปนะคะ
How are you?
ไม่ใช่นะคะ ไม่ how are you นะคะ How are you How are you ค่ะ ประโยคต่อไป What are you doing นะคะ ไม่ What are you doing แล้วนะคะ What are you doing What are you doing ประโยคต่อไปนะคะ Do you have any hobbies คุณมีงานอดิเรกไหม เราจะออกเสียงเป็น Do you have any hobbies Do you have any hobbies ประโยคต่อไปนะคะ Do you play sport นะคะเราไม่ do you play sports Do you play sports Do you play sports ประโยคยอดฮิตที่ชอบถามกันคือ What kinds of movie do you like คุณชอบดูหนังประเภทไหนนะคะ เราไม่ออกเสียงขนาดนั้นแล้ว คราวนี้จะเป็น What kinds of movie do you like What kinds of movie do you like คราวนี้เราไม่เป็นประโยคยาวๆ แล้วบางคนบอกว่าเร็วเกินไปค่ะออกเสียงตามไม่ทัน เรามาเอาใจใส่กับคำสั้นๆกันก่อนคำต่อไป โอ้ยกินกันทุกวันแทบจะทั้งวัน แต่ว่าแซนด์วิช เดี๋ยวไปเซเว่นไปซื้อแซนด์วิชนะไม่เอานะคะ sandwich sandwich เราจะบอกว่าเราชอบกินแซนด์วิชทูน่าดูนะคะ I love tuna sandwich I love tuna sandwich ต่อไปเป็นการแยกเป็นคำๆเรามาออกเสียงแต่ละคำให้ชัดๆนะคะ Google company Leader computer technology เอาใหม่นะ Google company leader computer technology. Google Company is one of the leaders in computer technology. Google Company is one of the leaders in computer technology. บริษัท Google เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้นำทางด้านเทคโนโลยีของคอมพิวเตอร์ค่ะ ตอนนี้อาจจะยังงงๆกันอยู่นะคะ ฟังซ้ำๆไปค่ะ ภาษาอังกฤษเนี่ย บางคนบอกว่าหัวไม่ดี ไม่ฉลาด ไม่จริงนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยใช้ความคุ้นเคยและการฝึกฝนบ่อยๆ ใครที่เคยฝึกฝนมาแล้วเนี่ย พยายามต่อไปค่ะ อย่าท้อแท้ เพราะว่ายิ่งพยายามไปเรื่อยๆทำซ้ำๆไปเรื่อยๆเนี่ย ภาษาอังกฤษเราก็จะคล่องขึ้นเองนะคะ ถ้าคนไหนที่ได้ดู lesson 1 ไปแล้วเนี่ย ก็จะได้คำว่า stick นะคะ คราวนี้เรามาต่อยอดคำว่า stick ที่แปลว่าแท่งกัน stick มีอีกความหมายหนึ่งนะคะ แปลว่าติดค่ะ เราใช้กาวติดกระดาษ I use glue to stick the papers. I use glue to stick the papers. ฉันใช้กาวติดกระดาษ ต่อไป stick แค่เติม y ตัวเดียวก็เปลี่ยนความหมายแล้วค่ะ sticky sticky แปลว่าเหนียวนะคะ This fried beef is too sticky, I can't chew it. This fried beef is too sticky, I can't chew it. คือเนื้อทอดอันนี้เหนียวมาก ฉันเคี้ยวมันไม่ได้ คราวนี้กลับมาที่คำว่า sticky ใหม่ พอเติมคำว่า rice ข้าว sticky rice sticky rice แปลว่าข้าวเหนียวค่ะ เห็นไหม sticky เหนียว rice ข้าว ข้าวเหนียว รูปประโยคนะคะ I enjoy eating sticky rice with grilled pork. I enjoy eating sticky rice with grilled pork. ฉันชอบกินข้าวเหนียวกับหมูปิ้งมาก คราวนี้เติมประโยคให้ยาวขึ้น sticky rice with mango คืออะไรเอ่ย คือข้าวเหนียวมะม่วง ต่อไป เปลี่ยนไม่เติม y แล้ว เป็นเติม er นะคะ sticker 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 ก็คือสติกเกอร์ที่เราใช้ติดกันเนี่ยค่ะ The stickers that you design are all wonderful. The stickers that you design are all wonderful. คือสติกเกอร์ที่คุณออกแบบมาสวยมากนี่แหละค่ะบางทีเทคนิคการท่องศัพท์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องท่องทีละคำหรือทีละตัว เราสามารถประยุกต์เอามาใช้เป็นกลุ่มก้อนได้ และเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยครูก็จะมีกลุ่มคำศัพท์มาให้แบบนี้อีกนะคะ สวัสดีค่ะ